ก็หลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบตัวละครน้องอลิเซียที่เป็นตัว preview ที่ตัวเกมให้ทำการ test นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับตำแหน่ง sub ดี พี เอส ของทีม Hunter ผมมากๆ และเราควรจะมีสักกี่ดาวสายฟรีเราจะตัดสินใจกันยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเป็นเพื่อนชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับตัว sub ดี พี เอส ที่หลายๆคนรอคอยก็ได้อัปเดตเข้ามานะครับสำหรับตัวละครน้องอลิเซียในตู้ rate up นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับผมมีตั๋วค้างอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ใบ แล้วก็เพชรอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน เพชรรวมๆไปแล้วนะครับประมาณ เก้าสิบสาม ใบนะครับแล้วก็รวมกับ ยี่สิบ ก็คือร้อยกว่าใบบวกๆสามารถสุ่มได้ สอง การันตีแน่นอน แต่ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะออกง่ายๆ หรือว่าน้องจะหลุด rate กับเรานะครับสำหรับตัวละครน้องอลิเซียนะครับก็จะเป็นตัวละคร special ที่ตัวเกมได้ทำการสร้างขึ้นมาให้เหมาะสำหรับการลงในส่วนของธาตุน้ำนั่นเอง มีทั้งส่วนของกิจกรรมในการพัฒนาตัวละครอลิเซียเพื่อรับในส่วนของอาวุธประจำตัว แล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆของตัวเกมนะครับเพื่อที่จะทำการแจกในส่วนของอาวุธประจำตัวเช่นเดียวกันพร้อมกับระบบ rune ต่างๆที่ตัวเกมได้เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับใครที่อยากดูในส่วนของการสรุปอัปเดต patch นะครับตัว i ด้านขวาผมสรุปให้เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนสรุปการ buff nerf ของตัวละคร Hunter ครับก็ตัว i เช่นเดียวกันครับก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะสำหรับตัวละครน้องอาริเซียครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าน่าสนใจเพราะว่าแต่ละ skill ของน้องเนี่ยเป็น skill ที่สามารถแช่แข็งศัตรูได้เว้ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดเคลื่อนไหวเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับทำให้เรามีจังหวะและก็เวลาในการทำ damage และก็เวลาในการตัดสินใจอื่นๆเพิ่มมากขึ้นในส่วนของ skill ทั่วไปในส่วนของ skill แรกนะครับก็จะทำให้ศัตรูนะครับแช่แข็งเป็นเวลาสามวินาทีแล้วก็จะได้รับในส่วนของเกราะน้ำแข็งระยะเวลา cooldown ของ skill นี้ครับแปดวินาทีเองซึ่งมันน้อยมากๆครับในส่วนของ skill ทั่วไปที่สองครับจะเป็น skill ที่สามารถทำ damage ได้แรงขึ้น cooldown จะนานขึ้นนะครับเป็น สิบสอง วินาทีและที่สำคัญจะทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะ Airborne ในส่วนของ skill พิเศษนะครับสำหรับ skill support ที่เราจะเอาไว้ใช้งานนะครับคือเมื่อโจมตี skill นี้ครับเราจะ cooldown ยี่สิบห้า วินาทีทำ damage แรงขึ้นอยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นการสร้าง damage ธาตุน้ำศัตรูจะติด airborne ครับติดแช่แข็งแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของเกราะน้ำแข็งนั่นเอง อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับเกราะน้ำแข็งอ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็ลบ effect debuff เป็นระยะเวลา แปด วินาที เอาง่ายๆครับ คือตัวน้องจะต้องเน้นในส่วนของขายสาย เอ ที เค เป็นหลักนะครับผมคล้ายๆกับตัวละครช่วยจงอินนะครับเน้น off attack เยอะๆนะครับ จะทำให้เกราะค่อนข้างหนาครับ แล้วก็ลบ debuff ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วน อ่า คิว ที อี หรือว่า Quick Time Event นะครับ ผมก็จะทำ damage อยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เว้ยทุกคน หลบหลีกขั้นสูงแล้วก็ Call Attack Ultimate ได้คือเงื่อนไขการใช้นะ จะเป็นการสร้าง damage ธาตุน้ำเมื่อโจมตีเข้าเป้าครับ ติด Airborne แล้วก็เกราะน้ำแข็งก็สถานะเดียวกันกับในส่วนของ skill support ซึ่งบอกเลยว่า damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ด้วยโคตรแรงเลยนะเว้ย ในส่วนของ skill Ultimate ครับ damage อยู่ที่ สามพั พันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี cooldown สี่สิบห้า วินาที โจมตีธาตุน้ำครับ มีการติดแช่แข็งนะครับ แล้วก็ติดสถานะน้ำเกล็ดน้ำค้างนะครับ แก่ตนเองซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า stack อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเกล็ดน้ำค้างคืออะไรนะครับ เกล็ดน้ำค้างครับ วิธีการเปิดใช้คือเราจะใช้ในส่วนของ Call Attack สกิล Call Attack แล้วก็เปลี่ยนเป็นหอกเหน็บหนาวครับ เมื่อเราใช้สกิลหอกเหน็บหนาวเนี่ยจะใช้เอฟเฟกต์เกล็ดน้ำค้างนะครับ ในแต่ละครั้งครับจะซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่ สาม อัน ซึ่งปริมาณ damage ของหอกเหน็บหนาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อการซ้อนทับ หนึ่ง ชั้นครับ ยิ่งซ้อนทับได้ ห้า ชั้นเนี่ย damage ที่ทำได้ของเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยก็จะแรงครับ ซึ่ง damage ที่จะถูกใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และที่สำคัญสถานะการซ้อนทับครับมันจะเป็นการซ้อนทับแบบถาวรนะฮะไม่สามารถลบล้างได้ อันนี้คือในกรณีที่เป็น ซี ศูนย์ ถามว่าจะเอามาเล่นในส่วนของตัวละคร support แล้วก็เก็บ stack ทำ damage ผมมองว่าก็เล่นได้นะสำหรับ ซี ศูนย์ นะไม่แย่เลยนะครับ แต่ในกรณีที่เราสามารถปั้นดาวได้นะครับก็คือเมื่อปรับใช้เอฟเฟกต์นะครับก็คือจะได้รับเกราะนะครับแล้วก็อัตรา critical กับ damage critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเพิ่มเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัวละครน้องชานะน้องชาจะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เพิ่ม ยี่สิบ คือเยอะมากๆครับและในกรณีที่เป็น สอง ดาวครับเมื่อใช้สกิลเกล็ดน้ำค้างหมื่นปีหรือว่าพายุเหมันนะครับจะปรับใช้เอฟเฟกต์เกล็ดน้ำค้างเพิ่มเติม หนึ่ง ครั้งนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ stack ที่เราสามารถทำได้เนาะอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีในกรณีที่เป็น สอง ดาว พอเป็น สาม ดาวครับปริมาณ damage แก่เป้าหมายที่อยู่ในสถานะแช่แข็งจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็กำลังดี พอเป็น สี่ ดาวครับปริมาณ damage ธาตุน้ำทั้งทีมเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เหมาะสำหรับทีมธาตุน้ำนะ จริงๆแล้วตัวละครน้องเป็นทั้งได้ ดี พี เอส และเขาเป็นในส่วนของ support ได้เหมือนกันนะ แล้วเมื่อเราอัพเป็น ห้า ดาวครับ ซึ่งบอกเลยครับว่า ห้า ดาวค่อนข้างที่จะ โอ พี ขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือจะเพิ่ม damage ของหอกหนาวเหน็บนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อเข้าเป้าเขาเอฟเฟกต์แช่แข็ง สาม วินาที เอาจริงๆ ถ้าอยากจะเล่นครับ ผมมองว่าสักประมาณ หนึ่ง ดาวกำลังดีเว้ย แต่ถ้าไม่มีดาวก็ไม่เป็นไรครับ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่า stack ต่างๆ ก็น่าสนใจมากๆครับ แต่ถ้าติด หนึ่ง ดาวได้ อันนี้คือจะ โอ พี เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าจะได้ในส่วนของอัตรา critical แล้วก็ damage critical ของน้องไปด้วย ว่าเราจะได้ใช้ในส่วนของเซตในส่วนของพลังโจมตีเป็นหลักเนาะ แล้วก็หาออฟอัตราคีแล้วก็ cri dam ไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในกรณีที่คุณสามารถเป็น สาม ดาว อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage แก่เป้าหมายแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อ่า อย่างต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาวุธประจำตัวกันหน่อยละกันครับ อาวุธประจำตัวนะครับ คือปริมาณ damage ของ attack จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเอฟเฟกต์เกราะน้ำแข็งแสดงผลปริมาณ damage ธาตุน้ำจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown สามสิบ วิ ก็คือว่าเวลาน้องใช้สกิลแล้วก็น้องมีเกราะนะครับ น้องจะทำ damage ธาตุน้ำได้แรงขึ้น แล้วก็ในส่วนของสกิล Call Attack อะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยเอ้ยพี่สกิล Call Attack คืออะไรสกิลนี้นะครับผม เวลาเราตีธรรมดาครบหลอดของมันครับ หก ครั้งนะครับ มันจะเป็น Call Attack อันนี้คือศรน้ำแข็งนะครับ อันนี้เป็นสกิลทั่วไป สกิลทั่วไป ปุ๊บปุ๊บ สกิล ที อี นะครับ ก็คือสกิลนี้จะทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเอง ก็มีเงื่อนไขการใช้งานประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครน้องอลิเซียนั่นเอง มาทุกคนไหนๆเราก็อธิบายเบื้องต้นแล้วนะครับ เรามาทำการสุ่มกาชากันหน่อยครับผมว่าเราจะได้ตัวน้องมาดูแลหรือเปล่า หรือว่าจะหลุดเป็นใครสักคนในแถวนี้หรือไม่ <laughs> โอเค มา มาลองดูกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะออกง่ายๆหรือเปล่านะ แต่ถ้าใครมีตัวละครน้องอลิเซียห้าดาวก็สามารถ inbox แฟนเพจมาให้ผมรีวิวได้นะครับ ผมก็อยากจะลองรีวิวตัวละครน้องที่เป็นห้าดาวดูสักครั้งเหมือนกันนะครับ ไปครับ สิบ ครั้งแรก ไม่ได้ดองโลการันตีไว้ด้วยนะประเด็น โดนเต็มปลอกหรือเปล่าเนี่ย น้องแว่น น้องแว่นมาไหมปึ๊บ โอ้โห ม่วงเฉียว <laughs> ม่วงอลามเลย เดี๋ยวนะ เราเวลาจะสุ่มกาชาครับ ตั้งแต่เกมนี้มีแพ็คเด้งเราก็จะมาอยู่ตรงกลางเว้ย นี่ สวัสดีครับ ต้องการให้ฉันช่วยเหลือไหม ก็คือช่วยเพิ่มเรทกาชาให้ผมหน่อยได้หรือเปล่า ไม่อยากไม่อยากเข้าไปลึกนะ เกมเนี่ยรักผมเถอะ จริง ผมเล่นเกมคุณมันเยอะมาก เออมาไหมไม่มาฮะ ยังคงไม่มาอยู่ไม่ทุกคน โอ้โห ได้ม่วงชิ้นเดียว ได้ไปดับสายฟ้านะครับผม โอ้โห ได้ดาวอาวุธส่งจินอูครบแล้วนะครับ ไปครับ สุ่มกันต่อครับทุกคน อย่าลึกนะ เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วสามสิบครั้งมาถือว่าไม่แย่ไม่แย่ ปกติจะโดนการันตีตลอดไง เฮ้ยสองตัวปะสองตัวสามตัวสี่ตัว หรือว่าหนึ่งตัว ขออย่าหลุดครับ ขอน้องมาเถอะ สิ่งที่ได้หนึ่งตัว ผมไม่ทราบเรื่องคำพูดของน้องนะว่าน้องจะพูดยังไง แต่ขอน้องเถอะนะ ผมไม่อยากหลุด อย่างน้อยสักหนึ่งดาวอ่ะ ผมกำลังดีเลย มาครับ สิ่งที่ได้ก็คือ
Don't worry, I only freeze magic beasts.
Don't worry ใช่ไหม
May this power propel you forward.
โอเค อลิเซียนะครับ ตรงปก <laughs> โอเค ตัวแรกไม่หลุดนะครับผมถือว่ามีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เริ่มต้นได้ดี เริ่มต้นได้ดีได้รับฮันเตอร์อลิเซียเรียบร้อย ไปครับ สุ่มกันต่อครับ ขอสักหนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวหนึ่งดาวพอเลย เพราะว่ารอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มหาอาวุธใหม่นะครับ คือ Skadi นะฮะ เป็นปืนธาตุน้ำแข็งนั่นเอง อาวุธนั้นนะคือมันต้องมีดาวไว้ทุกคน แต่มันเป็นตัวดำอะผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ว่าเรามีแพ็คตัวดำอีกเยอะให้จัด ไปครับ กันต่อฮะ ยี่สิบใบครับ น้องแว่นนี่ไม่ใจดีกับเราเลยนะ ทุกตัวเนี้ย เดี๋ยวหนีไปฟาร์มเกมอื่นนะ ถ้าน้องไม่ใจดีกับผมอะ <laughs> โอ้โห แล้วได้ม่วงชิ้นเดียวเอง มา ไปครับ สามสิบใบ อย่าลึก อย่าลึก ขอร้องอย่าลึก <laughs> ลึกมันไม่ค่อยดีนะ อย่าลึกเลย ไม่เกินห้าสิบได้ไหม ต้องหกสิบขึ้นไปนี่มันคือแทบจะการันตีให้เราแล้วเนี่ย เปลี่ยนสี โอเค สามสิบบาททุกคน ตู้นี้ใจดีกับผมอยู่ ภาวนา อย่าหลุด ขอตรงๆ ตรงปก อีกสักรอบ นะ เออยังไม่ถึงอีก อ่ะ ยังไม่ถึง <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไม่ถึงอีก ปุ๊บสิ่งที่ได้ก็คือ
Huh, you're lucky.
<laughs> อยู่ lucky lucky ยังไงพี่เสือ
Excellent choice.
<laughs> หลุดนะฮะทุกคนโอ้โห พี่แบ็กมา สามสิบได้พี่แบ็กยุนโฮมาเอ้ยแต่พี่แบ็กได้ข่าวว่ามีการ buff ขึ้นมานะ แต่พี่ไม่ควรมาเว้ย เกมนี้คือจะเอาสุดกับผมจริงๆใช่ไหมหลุดหนึ่งกันเอ้ยเฮ้ยไอ้โอ้โห เอาว่ะบ่นไม่ได้เลย บ่นไม่เคยได้สองตัวติดปะขอสักสองตัวติด ผมจำไม่ได้แล้วว่าสองตัวติดมันเป็นยังไง โอเคอย่างเงี้ยไอ้การันตีการันตีดูละอันนี้คือการันตี นี
Don't worry,
่
I only freeze magic beasts.
หนึ่งดาวแล้ว
May this power propel me forward.
เรียบร้อยนะครับผมอาริเซียเราหนึ่งดาวเฮ้ยเหลือเพชรเหลือตั้งหนึ่งหมื่นเว้ยแชท เพชรเหลือหนึ่งหมื่นว่ะ ต่อดีไหมผมว่าผมต่ออีกสักหน่อยไหม สองดาวเหรอเดี๋ยวนะ ถ้าน้องขึ้นสองดาว หนึ่งดาวคืออัตรา critical คือสองดาวก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม stack ถ้าเก่งๆอีกทีก็จะเป็นตอนสามดาว อืมผมว่าผมพอละประมาณนี้ละกันก็ถือว่า complete ละกันครับก็คือต้องการน้องหนึ่งดาวมาใช้งานแถมหลุดมาหนึ่งตัว รอบต่อไปผมว่าหลุดมันแน่เดี๋ยวไว้แบบว่าถ้า อยากจะสุ่มต่อเดี๋ยว
This much power, I'll never lose.
ค่อยว่ากันอีกที ละกันนะครับส่วนใครมีน้องอลิเซียที่เป็นตัวละครห้าดาวปั้นแล้วนะครับก็สามารถส่งมาให้รีวิวได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าใน part นี้ผมผิดพลาดอะไรไปผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวน้องพร้อมกับเซต artifact ที่น่าใช้กับทีมปัจจุบันของตัวละครน้องอลิเซียนะว่าจะต้องใช้กับทีมอะไรบ้างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ